7 เรื่องจริงของหินสโตนเฮนจ์ในอังกฤษ อันดับที่ 7 สโตนเฮนจ์ตั้งอยู่บนที่ราบซอนบรีในอังกฤษสร้างขึ้นราว 5,000 ปีก่อน โดยใช้หินบลูสโตนหนักกว่า 4 ตัน ซึ่งถูกขนย้ายมาจากเวลส์ที่อยู่ห่างไกลกว่า 250 กิโลเมตร ทั้งที่ยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีล้อ หรือเครื่องทุ่นแรงสมัยใหม่ อันดับที่ 6 นักโบราณคดีพบว่าหินที่ใช้ถูกตัดแต่งอย่างแม่นยำด้วยเทคนิคที่ซับซ้อน แต่ละก้อนมีส่วนยื่นและร่องที่เข้าคู่กันแบบพอดี คล้ายการต่อตัวต่อเลโก้ขนาดยักษ์แสดงถึงความรู้ทางวิศวกรรมที่เหนือกว่ายุคสมัย อันดับที่ 5 สโตนเฮนจ์ถูกออกแบบให้แนวแกนหลักตรงกับจุดขึ้นของดวงอาทิตย์ในวันครีสมายัน และจุดตกในวันเหมายัน แสดงให้เห็นว่าผู้สร้างมีความรู้ทางดาราศาสตร์อย่างลึกซึ้ง สามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของดวงดาวได้อย่างแม่นยำ อันดับที่ 4 การขุดค้นรอบๆสโตนเฮนจ์พบหลักฐานว่าสถานที่นี้เคยเป็นหลุมฝังศพขนาดใหญ่ โดยพบเถ้ากระดูกมนุษย์มากกว่า 60 คน ซึ่งการวิเคราะห์ไอโซโทปแสดงว่าผู้ตายบางคนเดินทางมาจากพื้นที่ห่างไกล บ่งชี้ว่าสโตนเฮนจ์อาจจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเดินทางมาแสวงบุญ อันดับที่ 3 ในปี 2020 นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าโครงสร้างของสโตนเฮนจ์มีคุณสมบัติทางเสียงพิเศษ เมื่อทำการทดสอบด้วยแบบจำลอง พบว่าการจัดวางหินสามารถขยายเสียงและสร้างเสียงก้องที่น่าทึ่ง เหมือนกับห้องโถงของคอนเสิร์ตธรรมชาติ อันดับที่ 2 การสำรวจด้วยเรดาร์ใต้ดินในปี 2018 เผยให้เห็นโครงสร้างใต้ดินขนาดใหญ่รอบสโตนเฮนจ์ประกอบด้วยหลุมขนาดใหญ่เรียงเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 2 กิโลเมตร แสดงให้เห็นว่าสโตนเฮนจ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ทางพิธีกรรมที่ซับซ้อนและกว้างใหญ่กว่าที่เคยเข้าใจ อันดับที่ 1 แม้จะมีการศึกษามานานกว่าศตวรรษ แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าสโตนเฮนจ์ถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใด ทฤษฎีมีตั้งแต่เป็นหอดูดาว ปฏิทินโบราณ สถานที่ประกอบพิธีกรรม ไปจนถึงสถานที่รักษาโรค และนี่คือ